สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Wilds Video ครับผม วิดีโอในวันนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากในเกมนี้เลยนะครับนั่นก็คือ Hunter Fashion ของเรานั่นเองนะครับ เราจะไม่มาพูดถึง mechanic เกมกันนะคลิปนี้เนี่ยมาดูทางฝั่งแฟชั่นของเกมกันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตัวเกมได้ปล่อยฟังก์ชันใหม่เข้ามาในตัวเกมนะครับนั่นก็คือ Layer Armor นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาดู Top 5 อาวุธที่สวยที่สุดในเกมในความคิดเห็นของผมกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ซึ่งมันจะเป็น Top 5 ของ Weapon Tree นะครับไม่ใช่อาวุธชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ผมจะพูดว่าอาวุธของ monster ตัวไหนสวยที่สุดนั่นเองนะครับเรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก่อนเลยเนี่ยก็คือทางฝั่งของ quest ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับมีเพื่อนๆหลายคนมาถามผมนะครับว่าชุดที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เนี่ย มันทำยังไงนะครับซึ่งมันได้มาจาก quest event ตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ quest event ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมันจะเป็น quest ที่ให้เราไปตีนูอุตรานะครับตัว quest ของเขาจะชื่อว่า An Inferno Laid Bare นะครับอันนี้เราตีแล้วแล้วเราก็จะได้ตั๋วมา craft ชุดเซ็ตถอดเสื้อแบบของผมนะครับถ้าเป็นของผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่ถอดเสื้อเนี่ยมันคือ layer นะครับส่วนทางฝั่งของกางเกงของผมเนี่ยมันเป็นชุดเซ็ต cosmetic ที่ได้มาจากการที่ผมซื้อเกมแบบพรีเมียมตอนเปิดเกมนะครับมันเป็น cosmetic DLC ที่มากับตัว Title Update ที่2นะครับหน้าตา cosmetic มันก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ถ้าเราใส่ทางชุดก็จะเหมือนประมาณนี้ครับผมแต่ผมก็เลือกใส่แค่ทางฝั่งของถุงมือแล้วก็รองเท้านะครับแล้วก็ไปใส่ ไอ้ที่มันถอดเสื้อเอานะครับ อันนี้นะครับเราจะได้เป็นชุดเซตในการถอดเสื้อมานะครับประมาณนี้ถ้าใครเป็นอยากลองบิวมาเป็นแบบของผมก็จัดประมาณนี้ครับผม อาวุธ tree แรกที่ผมยกให้เป็นอันดับที่ 5 ที่สวยที่สุดเลยเนี่ยก็คือใน tree ของ monster อาจารคานั่นเองนะครับในอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันจะมาเป็นสไตล์เหมือนเป็นไฟนะครับแล้วก็เป็นหนังของอาจารคานเป็นสีแดงๆนะครับให้อารมณ์แบบ Prince of Persia นะครับ ให้อารมณ์แบบออกไปทางนั้นนะครับไปทางแบบยุคนั้นเลยนะครับยุคกลาง ซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยก็คือสวยมากเลยนะครับแต่ข้อเสียของ tree นี้เนี่ยก็คือมันจะมีไม่ครบทุกอาวุธนะครับมันจะมีเฉพาะอาวุธทางฝั่งที่เป็น light weapon นะครับพวกดาบโล่ดาบคู่พวงแมลงมีนะครับมันมีไม่ครบทุกอาวุธนะครับซึ่งอันนี้คืออีกหนึ่งข้อเสียของอาวุธใน tree ต่างๆของเกมนี้นะครับมันจะมีไม่ครบทุกอาวุธถ้าแบบเพื่อนๆเป็น main บางอาวุธมันอาจจะไม่มีอาวุธบางชิ้นนะครับแต่อันดับที่ 5 ผมก็ขอยกให้ทางฝั่งของอาวุธของอาจารย์ขาดนั่นเองนะครับ ซึ่งในดาบโล่ของผมเนี่ยมันก็มีหน้าตาที่ค่อนข้างโอเคเลยเหมือนกันนะครับมันเปลี่ยนตัวของโล่เนี่ยให้กลายเป็นรูปหมัดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ที่ดีนะครับ และอาวุธ top 5 อันดับที่ 4 นะครับที่ผมมองว่าสวยที่สุดเลยเนี่ยก็คืออาวุธของโซเชีย Monster Last Boss ของเรานั่นเองนะครับอาวุธของโซเชียเนี่ยจริงๆหลายๆคนก็อาจจะเบื่อไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนแต่เต้นอัปเดตที่ 1 ใช่ไหมโซเชียกลับมาให้เราเล่นแล้วเราก็ได้ใช้อาวุธโซเชียกันก็ตอนนั้นยังไม่มี Layer Armor นะครับอาจจะใช้กันจนเบื่อแล้วแต่ว่าผมก็มองว่ามันเป็นหนึ่งในอาวุธที่สวยจริงๆนะครับข้อดีของมันก็คือมันมีครบทุกอาวุธนะครับทุกชนิดมีอาวุธโซเชียหมดเลย ซึ่งคอนเซปต์ของอาวุธโซเชียเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับผ้าพันแผลนะครับให้อารมณ์ว่าเราถืออาวุธมัมมี่นะครับยกตัวอย่างของดาบยาวเนี่ยต้องถือว่าหน้าตาดีมากนะครับเพราะว่าคอนเซปต์มันก็คือมันจะมีผ้าพันแผลอยู่ตอนที่เราเก็บอาวุธใช่ไหมครับแต่พอเราปลดอาวุธออกมาผ้าเนี่ยมันปลดออกนะครับก็เป็นอาวุธตัวข้างในออกมาโผล่ออกมาอีกทีหนึ่งผมชอบอาวุธที่มีคอนเซปต์อะไรประมาณนี้นะครับส่วนค้อนของผมเนี่ยก็คือเหมือนเราถือเสาธงนะครับวิ่งไปวิ่งมาถือเสาหินวิ่งไปวิ่งมานะครับเป็นแท่งสี่เหลี่ยมคือเท่มากผมชอบมากๆเลยก็ยกให้เป็น top 5 อันดับที่ 4 อาวุธที่หน้าตาดีที่สุดนั่นเองนะครับ และอาวุธหน้าตาดีอันดับที่ 3 ผมขอยกให้อาวุธใน tree ของบรันกองก้านั่นเองนะครับ monster ลิงหิมะจาก map Iceshard Cliff ของเรานะครับซึ่งอาวุธ tree ของบันกองก้าเนี่ยเป็นหนึ่งในอาวุธที่ถูกสืบทอดมาตั้งแต่ Monster Hunter ภาคแรกเลยมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับมอนบลันกองก้าเนี่ยน่าจะเป็นมอนภาคแรกภาค 2 แบบมอนเริ่มต้นของ Monster Hunter 20 ปีที่แล้วเลยนะครับซึ่งเซตอาวุธเนี่ยผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าดีไซน์ของเขามีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่าแต่น่าจะเป็นดีไซน์ที่แบบมีคอนเซปต์มาจากพื้นหลังเบื้องแรกของเกม Monster Hunter เลยนะครับซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยต้องเรียกว่าดีมากเลยนะครับในทุกๆอาวุธที่เขามีนะครับคอนเซปต์ของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับของอาจารย์คานเหมือนกันนะครับมีความโค้งมีความแบบ Prince of Persia นะครับแต่มีความไทยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีความซึ่งหงอคงเหมือนกันนะครับมันมีพองแมลงอ่ะที่เป็นแบบเป็นกระบองอ่ะอันเนี้ยผมทำให้ผมนึกถึงวูคองนะครับแต่ว่าตัวของไอ้ดาบคู่ที่ผมถืออยู่อันนี้นะครับมันทำให้ผมนึกถึงอย่างเดียวเลยนะครับว่ามันต้องคือหนุมานแน่นอนนะครับมันน่าจะเป็นคอนเซปต์ที่มาจากหนุมานนะครับของคนไทยแล้วไอ้บรันกองก้าเนี่ยมันก็เป็นลิงด้วยนะครับอาวุธในทีนี้เนี่ยมันจะมีสีเหมือนเป็นสีขาวนะครับสีงาช้างผมคิดว่ามันน่าจะคือสีงาช้างแหละ แล้วก็มีขนของไอ้เจ้าลิงตัวนี้อยู่นะครับบันกองก้าเป็นอีกหนึ่ง tree อาวุธที่หน้าตาดีมากเลยนะครับก็อยากให้ลองจับมาใช้กันดูแต่ข้อเสียของมันก็เหมือนเดิมนะครับมันมีไม่ครบทุกอาวุธนะครับไออาวุธบันกองก้าเนี่ยใคร main อะไรแล้วมีอาวุธบันกองก้าเนี่ยผมบอกเลยสวยทุกอันนะครับไปลองหยิบมาใช้กันดูครับผม และอาวุธที่สวยที่สุดเป็นอันดับ2นะครับใน top five ที่ผมเลือกมาในวันนี้ก็คืออาวุธใน tree ของลาลาบาริน่านั่นเองนะครับลาลาบาริน่าเนี่ยเป็น monster ประเภทแมงมุมนะครับที่เราตีกันตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับอาวุธของเขาเนี่ยหน้าตาดีมากๆเลยนะครับมันให้อารมณ์เป็นแบบอัศวินในยุคกลางนะครับเป็นอัศวินแบบคาบดอกกุหลาบสีแดงอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ใส่ชุดที่มีผ้าคลุมสีแดง พลิ้วๆนะครับเหมือนกับชุดเซ็ตของเขานั่นแหละ ซึ่งผมชอบคอนเซปต์ของไอ้เจ้าอาวุธอันนี้มากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราอัปเกรดเขามาเต็มที่เป็น rare 8นะครับอาวุธอันนี้เนี่ยมันจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่สีขาวที่ทำมาจากขนของลาลาบาลีน่าใช่ไหมตอนหลังเนี่ยถ้าเราอัปเกรดเต็มปุ๊บมันจะมีดอกไม้บานออกมานะครับเหมือนกับเวลาตอนที่ monster มันโกรธนะครับเหมือนกับตอนที่ลาลาบาลีน่ามันโกรธมันจะมีที่ตูดมันอะจะกลายเป็นดอกกุหลาบสีแดงนะครับอาวุธของเราก็จะมีสีแดงแบบนี้ออกมาเหมือนกันนะครับ ผมชอบอาวุธที่มีคอนเซปต์อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันแบบเหมือนกับมี motivation ให้เราอัปเกรดให้มันสุดนะครับไม่ใช่แค่แบบอัพครึ่งๆกลางๆแล้วก็ใช้ไปนะครับก็ถ้าเราอัปเกรดมาเต็มนะครับอาวุธของลาลาบาลีน่าเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับตอนเราเอาไปทำเป็น layer ว่าเราจะให้มันเป็นแค่แบบสีขาวหรือเราจะเอาแบบเป็นสีแดงมาด้วยนะครับแบบดอกไม้บานแต่ข้อเสียของมันก็ยังมีอยู่นะครับใน tree นี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีครบทุกอาวุธนะครับแต่นั่นแหละมันจะมีตัวของ Paralysis Tree นะครับที่จะแบบใช้อาวุธหรือว่าชิ้นส่วนของลาลาบาลีน่าด้วยนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งข้อดีของมันที่อยู่ในข้อเสียนะครับหน้าตาของอาวุธใน Paralysis Tree เนี่ยก็หน้าตาดีเหมือนกันนะครับมันจะเหมือนกับ Hope Tree ก็คืออาวุธเริ่มต้นของเราแต่ว่ามันจะเป็นธาตุ พาราใช่ไหมแล้วมันก็ใช้ของลาลาบาลีน่าทำนะครับมันจะหน้าตาค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะมันจะเป็นสีดำแดงเหมือนกัน และอาวุธที่สวยที่สุดในเกมณปัจจุบันตอนนี้ที่ผมเลือกมาให้เป็นอันดับหนึ่งใน top 5 วันนี้นะครับก็คืออาวุธใน tree ของชีวูนั่นเองนะครับเป็น monster ปลาหมึกอีกหนึ่งตัวนะครับรองลงมาจากตัวของนูดรานะครับมอนปลาหมึกธาตุไฟซึ่งเป็นปลาหมึกที่อยู่ใน map ใหม่ล่าสุดของเกม Monster Hunter Wilds นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นมอนที่แบบทุกคนไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะมานะครับเพราะว่าเป็นมอนใหม่แล้วก็ไม่ได้มี clue มีอะไรเลยนะครับเขาก็ปล่อยมอนตัวนี้มาแบบผ่านทางเนื้อเรื่องอย่างเดียวเลยนะครับแต่บทบาทของเขาในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่นะครับทางฝั่งของชีวูแต่นั่นแหละอาวุธเขาสวยจริงๆนะครับทุกอาวุธทุกประเภทของเขาเลยนะครับมันให้ธีมเป็นแบบนักล่าสมบัตินักล่าหีบสมบัติใน Mummy Returns อะไรประมาณนั้นนะ คลีโอพัตรานะครับเพราะมันมีสีทองแบบอยู่ในพีระมิดประมาณนั้นเลยนะครับผมมองว่าอาวุธชีวูเนี่ยในทุกอาวุธคืออาวุธที่หน้าตาดีที่สุดเลยนะครับดาบใหญ่คือสวยมาก อันนี้เนี่ยค้อนก็เปลี่ยนเป็นขวานนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมชอบเพราะว่าในตอนภาคเวอร์ผมจำได้เลยว่าผมใช้ช้อนของเป็นกิลพาเลตซึ่งมันเปลี่ยนเป็นขวานเหมือนกันนะครับไออาวุธชิวูเนี่ยมันก็เปลี่ยนค้อนของผมมาเป็นขวานเหมือนกันก็คือหน้าตาดีมากครับผม ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับชิวูเนี่ย นั่นแหละมันมีแค่อาวุธหนักนะครับมันสลับกันกับพวกอาวุธของบันกองก้าชิวูเนี่ยมันจะมีอาวุธหนักมีอาวุธอย่างเช่นดาบใหญ่ Switch Axe แล้วก็ค้อนนะครับที่มีอยู่ส่วนอาวุธเบาเนี่ยไม่มีนะครับแต่ดาบโล่มี ก็ลองไปทำมาใช้กันได้นะครับ และนี่ก็คือ Top 5 อาวุธที่ผมมองว่าหน้าตาดีที่สุดตอนนี้นะครับ หวังว่ามันจะเป็นไอเดียหลักๆ ที่ไปให้เพื่อนๆได้ทำ Layer Weapon กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีฟังก์ชันใหม่เข้ามาในเกมนะครับ Layer Weapon อัปเกรดอาวุธให้เต็มที่ Rare 8 แล้วเราจะสามารถใช้อันนั้นเนี่ยเป็น Layer ของเราได้นะครับ ก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบอาวุธชนิดไหนที่สุดนะครับ อาวุธของ monster ตัวไหนที่เป็น top number 1 ของเพื่อนๆกันนะครับ ลองมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกัน ถ้ายังไงวันนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ